สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูกุ้งจะนำเสนอนิทานคุณธรรมสำหรับเด็กนะคะ นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงนะคะ ในเวอร์ชันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ ก็ยังมี เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อหนูน้อยหมวกแดงนะคะ เด็กหญิงคนนี้เธอเป็นเด็กหญิงที่อารมณ์ดี แต่ว่าจะมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เด็กคนนี้เขาจะชอบแต่งชุดสีแดง และก็ใส่หมวกสีแดงนะคะ และทุกๆเช้าเขาก็จะมาร้องเพลงอารมณ์ดีอยู่ใกล้ๆบ้านของเขานะคะ หนูน้อยหมวกแดงจ๋าอยู่ไหมลูก อยู่ค่ะคุณแม่คะ อ้าวอยู่นี่เองหนูน้อยหมวกแดง แม่ตามหาแทบแย่เลย วันนี้นะคะ คุณแม่จะให้หนูเอาของขวัญ เอาขนมคุกกี้ไปฝากคุณยาย เพราะว่าได้ยินข่าวว่าคุณยายไม่สบาย หนูน้อยหมวกแดงช่วยเอา ขนมนี้ไปฝากคุณยายทีนะลูกนะ ได้ค่ะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปรีบมาค่ะแม่ โอเคค่ะลูก อ้าวหนูน้อยหมวกแดงก็รับขนมคุกกี้จากคุณแม่นะคะ ใส่ตะกร้าขนมคุกกี้แดงก็ไม่ได้สังเกตอะไรเลย ว่ามีอะไรอยู่หลังพุ่มไม้ตาแดงๆกำลังเหลือบมอง หนูน้อยหมวกแดงตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เดินเล่นอยู่ชายทุ่งนี้นะคะ โดยที่เสียงของหนูน้อยหมวกแดงร้องเพลงได้ไพเราะมากเลย ฮ่าเสร็จแล้วคราวนี้เจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ก็แอบมาถามนะคะ <coughs> เจ้าหนูน้อยหมวกแดงคนสวย เจ้ากำลังจะไปไหนหรือ อุ๊ย ตกใจหมดเลยลุงหมาป่าเธอมาอะไรล่ะที่นี่ อ้าว ฉันก็ได้ยินเสียงหวานๆของเธอไง ฉันก็เลยตามเสียงหวานๆของเธอมา ไม่รู้ว่าเธอกำลังจะไปไหนหรือหนูน้อยหมวกแดง ฉันกำลังจะไปหาคุณยายของฉัน เอาขนมไปฝากคุณยายของฉัน พอดีคุณยายของฉันไม่สบาย โอ้เหรอฮ่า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 โอเค เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะเจ้าหนูน้อยหมวกแดงคนสวยฮ่า ว่าเสร็จแล้วนะคะ เจ้าสุนัขนะคะ เจ้าหมาป่าจอม เจ้าเล่ห์นะคะ ก็วิ่งมาที่บ้านของคุณยายมาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก คุณยายได้ยินเสียงเคาะประตูก็นึกว่าหลานของตัวเองมา <coughs> หลานเหรอหนูน้อยหมวกแดงใช่ไหมลูก ประตูไม่ได้ล็อกเปิดเข้ามาเลยลูก เอ๊ะเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้เปิดเข้ามายังไม่ทันพูดอะไรนะคะ ก็ตะครุบคุณยายจุ๊บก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 ุ๊บคุณยายก็โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วย เจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวนี้ก็แปลงร่างกายเป็นคุณยายนะคะ เอาเสื้อผ้าของคุณยาย เอาแว่นตาของคุณยาย แล้วก็มานอนอยู่ที่เตียงของคุณยายแทนนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จฉันแน่เจ้าหนูน้อยหมวกแดง <coughs> ลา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  หนูน้อยหมวกแดงมาถึงก็เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อกคุณยายคะ หนูมาแล้วค่ะคุณยาย เปิดประตูให้หนูหน่อยค่ะ ประตูไม่ได้ล็อกหรอกหลานเอ้ยเปิดเข้ามาเลย ว่าเสร็จแล้วหนูน้อยหมาทำไมปากคุณยาย ยาวยาว เอ้ยคุณยายจะได้พูดกับหลานจะเอาไว้กินขนมให้อร่อยไงล่ะหลานโอ้ย เอ๊ะ คุณยายคะทำไมฟันของคุณยายแหลมแหลม แล้วทำไม ลิ้นของคุณยาย ยาวยาวล่ะ ยายก็จะเอาไว้กินขนมคุกกี้ที่หลานเอามา จะได้อร่อยอร่อยไงล่ะหลานโอ้ย เอ๊ะ คุณยายคะ ทำไม ตาคุณยายแดงแดง อุ้ย ตาคุณยายแดงเพราะยายไม่สบายไงล่ะหลานเอ้ย อุ้ยคุณยายคะ ดูนี่สิ ฟันคุณยาย ปากคุณยาย ลิ้นคุณยาย น้ำลายออกยืดเลยค่ะ เออเพราะว่าฉันอยากจะกินเธอไงล่ะ หนูน้อยหมวกแดงจูบอ้ายช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะหมาป่าหมาป่ามันจะกินฉันหมาป่ามันปลอม มาตี เจ้าหมาป่าไว้อย่างนี้ดูไว้เด็กคนนี้ไปนะ บึ้มเอามีดฟันเลยนะคะ ฟันเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ตายเลยบึ้มบึ้มบึ้มสุนัขจิ้งจอกก็ตายเลยนะคะ คราวนี้หนูน้อยไว้ใจคนแปลกหน้านะคะอะไรก็คือให้เชื่อฟังพ่อแม่ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าถ้างั้นภัยจะมาหาเรานะคะ นิทานเรื่องนี้ก็คือเหมาะสำหรับที่จะสอนใจเด็กๆในยุคปัจจุบันนี้นะคะ